ค่อยได้ยินประกาศอยู่ ว่าเก็บให้บ่ให้ก็บ่ได้ค่อยตีเอาเด้อ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ผมก็รับ แต่ว่าอย่างอื่นผมไม่เคยรับ
เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มใช่ไหม
อยู่ในกลุ่มครับ ใช่ครับ เขา
อยู่ในกลุ่ม
อยู่ในกลุ่มเพื่อนพรพลพลกลุ่มไลน์ครับ ครับ อันนี้ก็ผมเองก็
เขาเรียกต้นไม้มงคลเนาะ
ครับผม
ปลูกในกระถางนึงจะสวย
ครับ
ถ้าปลูกแบบทั่วไปแหละสวยไหม
สวยแต่ก่อนบ้านผมอะปลูกไว้หน้าบ้านอย่างนี้เต็มเลยแล้ว
หายไปไหน
วางไว้หน้าบ้านหาย พี่มานาบอกคนแรกเลยจะมาขโมย ต้นหนึ่งมันสองต้นนี้ที่มานาบอกว่าแพงมากเลย
ประมาณ 6,000 7,000 ไหนครับ
แล้วหน้าแล้งนี่มัน
พี่จะขโมยใช่ไหม
ได้ไหมคะ
ผมมีหลักฐานนะเด้อ
ได้ตลอดครับแม่ดา
คนอื่นเอาไปก็คนนี้เด้อ
ได้ตลอดเลยครับ
ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว
แต่ว่าเราต้องรดน้ำนะครับ
ต่อให้คนอื่นเอาไปก็คนนี้เอา
มันไม่ได้ก่อยเหมือนเผือกบอกคะ
อันนี้สามารถรื้อกระถางแล้วก็แยกใส่กระถาง
อ๋อแยกได้อีก
ครับ
อ๋อแยกได้อีกนะ
อันนี้มันสวยงามแต่
มันไม่ได้ก่อยเหมือนเผือกบอกคะ
แต่ถ้าไอ้ของที่มันใส่กระถางแล้วมันกลัวมันจะหายก็ต้นแมงดาน่ะมันหายาก มันกินได้เด้ เออใบแมงดามันหอม
อ๋อ
อันนั้นใส่แจ่วได้เด้อันนั้นมันจะหายนะบ้านเรานะเพราะเขาไปใส่แจ่วมันหอม อันนี้ไม่หายแล้ว
ถ้าหายก็พี่มานา
ถ้าหายก็พี่มานา
เพราะว่า ถ้าเกิดซื้อปุ๊บเขาเรียกว่ารับของโจร
ไอ้ต้นกี่บาทลุงต้นเท่าไหร่อ่ะ
นี่เริ่มรู้กฎหมายแล้วนะเริ่มรู้กฎหมายแล้วนะเออเริ่มมีกฎหมายในตัวนะ
พี่ว่าต้นนี้ต้นเท่าไหร่
เออ
กระถางที่ประมาณ 6,000
โอ้ กระถางละ
จริงอ่ะ
จริง
ไม่รู้ผมจะพูดยังไง
เพราะว่า
อ๋อพี่ไม่ตอบก็ได้ พี่ก็นี่ไม่ตอบก็ได้ครับ
จริงพวกนี้จริง
พยักหน้าก็ได้ครับ จะได้ไม่มีเสียงจะได้ไม่มีพยานจะได้มีหลักฐาน
เพราะว่าผมไม่อยาก ผมไม่อยากตีค่ามันเป็นตัวเงินนะครับ เพราะว่าผมเอามาให้ด้วยใจ
เขาก็บอกไม่รู้อ่ะเขาเขย่าหัวเฉย
ผมเอามาให้ด้วยใจครับ อยากจะนำมาให้ครับก็เลยไม่อยากจะตีค่าเป็นราคา
พี่ก๊อกๆนิวเอามา เดี๋ยวเสือก็พาไป ไม่รู้อีกแล้ว เสือบอก
เสือก็ต้องเอาพามา
มาด้วยนะ
เสือบอกถึง8แน่ๆพูดอย่างเงี้ยถึง8แน่ๆเดี๋ยวเสือก็ต้องตอบโต้มาอีก เอ้า มันลืมแล้วเนี่ยต้นอะไรนี่
หกหลง
ต้องพูด ถ้าไม่พูดจะจำไม่ได้ แต่ถ้าเคย
เอาพูดใหม่
เคยพูดอยู่หกหลง
หกหลง
บอลสี
หกภาษาบ้านเฮาอ่ะ
หกหลง
หกหกแปลว่าหยังหก
หลายกว่าหา
ลกมันรกภาษาไทยเรียกว่ามันรก หกแปลว่าหลงมาสันว่าบ้านเฮาหลงกับว่าหลงเลยแล้วเนาะ
ฝากถ่ายรูปให้หน่อยจะขอถ่ายลุงผมขอลุง
อันนี้มีพยานแล้วนะครับว่า
ผมขอถ่ายรูป
ได้ครับ
คู่กับลุง
มีพยานแล้วนะครับ ถ้าใครเอาไป
มานา
ว่าเป็นใครก็แล้วแต่
มานะ
เราจะบอกคนนี้เอาไป
อ่ะกดให้พี่หน่อย
โอ้โห
ของพี่ยา
วันนี้ค่อยมารับค่าคอมเมื่อวานนี้ค่อยตาม
ค่าคอมครับทำบุญไปแล้ว
ค่าคอมค่อยบอก
ทำบุญไปแล้ว
ประกาศผ่านไลฟ์ว่าค่อยเอาไว้นี่
ได้ยินอยู่เขาจะมารับน้ำเจ้านี่
นะครับ
ไม่ค่าคอมทำบุญไปแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ สามรูปนะ
ขอบคุณพี่ก๊อกนิวนะครับ ที่มอบต้นไม้มงคลนะครับ
ครับ
ต้นฮกหลงนะครับ
ครับ
หกหลง
ก็บอกพี่มานานะไม่ต้องเอาไปนะพี่นะครับช่วยกันดูแลนะพี่นะครับผมพี่อยากขยายไง
เออเพราะพี่
เราหลายช่องนะนี่40-50ช่องเนี่ย
แยกเป็นกระถางมันจะแตกกอไหมครับลุงแยกเป็นกระถาง
ก็พี่
ถ้าเราแยกเป็นกระถางแล้วปลูกรอบๆอย่างเงี้ยจะได้กอใหญ่ขึ้นครับ
พี่ก๊อกนิวยืนยันแล้ว หัวต้นฮกหลงไม่มีเหลี่ยม
ครับรับรองไม่มีเหลี่ยม
ไม่มีเหลี่ยม
คนปลูกไม่มีเหลี่ยมก็ไม่มีเหลี่ยมหัวคนปลูกก็ไม่เหลี่ยมเลยคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวยนะครับหอมไหมครับพี่นี่
ไม่หอม
ไม่หอมนะพี่
ครับ
เป็นไม้ฟอกอากาศ
ไม่หอมถ้าไปขยี้ก็ไม่เหมือนต้นแมงดา
ต้องเก็บไว้ที่ร่มนะครับ เพราะว่า
เอาแบบร่มลำไรใช่ไหม
ครับ ตอนเช้านี่รับแสงแดดตอนเช้ายิ่งดี
ร่มลำไรก็ต้องหน้าบ้านนี่แหละมันลำไรดี
บริเวณโอเค
ช่วยกันดูแลเด้อ
ครับให้ยูทูบ
อย่าให้ใครมายกเด้อ
อย่าให้หาย
อย่าให้พี่มานามายก
เด้อ
เพราะว่าหายแล้วมานาจะเดือดร้อนนะคะ ไม่ต้องให้หาย
ร้องเพลง Happy Birthday ให้ก๊อกนิว
ร้องไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
อยู่นี่ร้องไปอยู่นี่
กลับวันไหนครับจะกลับวันไหน
กลับวันนี้แหละครับ
กลับวันนี้เลย
บ้านผมอยู่บัวขาวนะครับคุณชิ
ไม่รอไอจุดไฟใต้แสงเทียนแล้วร้องเพลงอาจารย์กระท่อมชมจันทร์
เหมือนแรก
กระท่อมชมจันทร์
มือแรง
ยาฟ้าใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวเราจะทำบรรยากาศร้องเพลงกล่อมจันทร์ตอนเย็นครับตอนเย็นมีแสงจันทร์นิดๆ
อยู่ห้วย
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวดูก่อนครับ เพราะว่าผมเองก็ไปกลับตลอด
อย่าไปสัญญาใครง่ายๆครับ ถ้าทำได้ค่อยสัญญา
ใช่ครับ
ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องสัญญา
ใช่แล้ว
มันจะมีข้อผูกมัด
ครับ
ถึงหรือยังครับ
กี่นาที
ไม่มีใครลงคลิปเลยว่าฝากไปแค่นี้นะครับผมจะได้หยุดพูด
อันนี้ได้
ไปเรื่อยอะเอา
ได้5 นาทีแล้วค่ะเหลือสาม
อ้าว
ไม่ถึงนะพี่ต้องทนหน่อยนะยังไม่ถึง8
รอบสองแล้วได้รอบสองแล้วได้
ก็เห็นว่าเขาลุมอะไรก็วิ่งมาตามหลังเขานะ
เนี่ยลุงเอาไป
ได้6แล้วค่ะ ได้6แล้ว
ใบมะขาม
ดินที่ปลูกนี่ก็เป็น
เหลืออีก2ค่ะ
อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ไม่ต้องใส่เคมีใช่ไหม
ไม่เลยผมบ้านผมไม่เคยใช้เคมีครับ
ก็คุณก๊อกๆนิวก็เอาต้น
ฝากช่องพ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ
พ่อพงพอเพียง
หลง
เว้นวรรคไหมครับ
ไม่เว้นครับพ่อคงพอเพียงเลย ผมทำเกี่ยวกับเกษตรพอเพียง
ครับ
พอเพียงวิวดี
ก็คือทุกอย่างเราไม่ใช้สารเคมี
ชอบกันทำเกี่ยวกับบอนสีใช่ไหม
ถ้าไม่ใช้สารเคมีก็เรียก
เอาอะไรใส่
สินค้าเกี่ยวกับออร์แกนิกใช่ไหม
ครับ
ออร์แกนิก
400%
เกษตรอินทรีย์เนี่ย
เกษตรอินทรีย์
ครับ
สีสวยสีสวยใบ
สีสวย
หน้าดินผสมใบมะขามแล้วก็เป็น
เดี๋ยวข่อยไปจอบเอาอยู่ดอก
ขามก็ต้องเป็นมะขาม
นานนานสีมันสวยนะ
สีสวยสีสวย
โอ้งาม
จะดีต่อถ้ามะขามเปรี้ยวนี่จะดีต่อสี
อยู่กับลายไงราคา
คือพวกบอนสีเนี่ยมันจะช่วยในการขับสีอย่าง
ครับ
ปกติแล้วบางที่เขาจะใช้มะนาวนะครับ มาวางให้เกิดความเปรี้ยว แล้วก็สีตัวนี้ก็จะเข้ม
ขึ้น
ครับเข้มขึ้นชัดเจนขึ้น อันนี้ฮกหลงเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดมา
เออเดี๋ยวจะเก็บมะนาวอยู่บ้านมาใส่ให้นะ
ใบออกมาใหม่
แต่หลายๆมันลวกนี่ละ
อายุเยอะเท่าไหร่มันยิ่งใบสีชมพูเยอะ
มันเกี่ยวมันเหมือนกับต้นคริสต์มาสไหมอ่ะ
ใส่กี่ลูกมะนาวมะนาวเยอะเลยนะ มะนาวเยอะเลย
ถ้าเกิดเป็นต้นคริสต์มาสอ่ะ
กี่ลูก
เป็น
มันจะสีแดงเฉพาะช่วงคริสต์มาสเท่านั้น
เป็นซี่ อ๋อ
อันนี้แดงตลอดครับ
แดงตลอด
ขอให้หัวมีอายุเยอะครับอยู่ที่หัว ถ้าเกิดเราเอาไปผ่าหัวแล้วเกิดมาใหม่มันก็จะเขียวๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแรกๆก็เขียว
มันต้องแก่ๆมันยังสีแดง
แต่ถ้าหัวแก่เต็มที่แล้วเราไปปลูกยังไงก็สีชมพูอย่างนี้ตลอดปีเลยครับ
แต่
แล้วนี่อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ
โอ้โห
แต่ว่า
เหรอ
ช่วง
ไม่เหี่ยวไม่อะไรเลย
มัน
ไม่เหี่ยวไม่อะไรเลย
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยไล่มันจะดีบ่
หน้าหนาวเนี่ยมันจะพักหัว
จะพักหัว
ครับถ้าเราปล่อยธรรมชาติแต่ว่าเห็นไหมเนี่ยลายๆเนี่ยผมแช่น้ำไว้ครับ ตอนนี้ยกมาให้ลุงเนี่ยผมเอายกออกจากที่แช่น้ำไว้
เอาแช่น้
อ๋อ
อันนี้ช่วงหน้าหนาวเราต้องให้น้ำตลอดครับ แช่ไว้เลย
ำแช่ไว้เลย
กันพักหัว
ครับ
เหมือนเผือกอะครับ
นี่เราไม่ต้องไปรดน้ำ
ก็ต้องมีความรู้
กระมังรอง
บอลมีลาย
กระมัง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
อ๋อ